สวัสดีครับ ผมนาย PITI POOM การะเกด ตั้งแต่เป็นเด็ก การได้นั่งดูโทรทัศน์ทุกวันที่นำเนื้อเรื่องจากวรรณคดีมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือจุดเล็กๆ ที่ปลุกพลังใจของผมในการสนใจของเรื่องการศิลปะการแสดง ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของตัวละคร หรือการถ่ายทอดอารมณ์ของนักแสดงที่ทำให้รู้สึกอินหรือคล้อยตามกันอย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้ค่อยๆ จุดประกายให้ผมชื่นชอบในศิลปะการแสดงโดยอย่างไม่รู้ตัว ทำให้ผมสนใจในศิลปะการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการเรียบเรียงเนื้อหา การสร้างสรรค์เนื้อหาอย่างมีคุณธรรม หรือว่าจะเป็นการสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นจริงๆ การที่ผมได้สวมบทละครเป็นตัวละครต่างๆ ทำให้ผมมีความสุขมาก และได้เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะแรงบันดาลใจเหล่านี้ทำให้ผมอยากเข้าคณะการละครแห่งนี้ เพื่อจะศึกษาต่อและพัฒนาตัวเองให้ถึงที่สุด หากผมได้เข้าศึกษาในคณะการละคร ผมจะตั้งใจเรียนรู้พัฒนาตนเองทั้งทักษะในด้านการแสดง การพูด การเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อสื่อสารอารมณ์ให้ถึงผู้ชมได้มากที่สุด ผมพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับมหาลัยแห่งนี้ จะเป็นผู้นำที่ดีและผู้ตามที่ดี หลังจบการศึกษา ผมมองเห็นภาพตัวเองที่ยืนอยู่บนเวที พร้อมที่จะแสดงท่าทาง คำพูด หรือส่งอารมณ์ถึงคนดูได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจะนำทักษะความรู้ที่มีมาพัฒนาเพื่อต่อยอดในอนาคต ซึ่งผมมั่นใจว่าศักยภาพ ทักษะ และความสามารถที่ผมมี จะเป็นนักศึกษาที่ดีในสาขาการละครของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ ขอบคุณครับ